บทเรียนที่ 3 ปัญหาพฤติกรรมและแนวทางในการแก้ไขปัญหาในเด็ก ID บทเรียนนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาพฤติกรรมของเด็กบกพร่องทางสติปัญญา หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเด็ก ID กันนะคะ ปัญหาพฤติกรรมของเด็ก ID มักถูกมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่นึกถึงภาพเด็ก ID ในทางลบ ว่าเด็ก ID ต้องมีปัญหาพฤติกรรมทุกคนแน่เลย ขอทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะ ปัญหาพฤติกรรม อันที่จริงแล้วก็พบได้ในเด็กปกติด้วยเหมือนกัน แต่ในเด็ก ID ธรรมชาติของปัญหาพฤติกรรม และความรุนแรงของปัญหาพฤติกรรมในเด็ก ID แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เด็ก ID บางคนอาจมีพฤติกรรมนิดหน่อย หรือบางคนอาจมีปัญหาพฤติกรรมที่รุนแรงมากก็ได้ แล้วทำไมปัญหาพฤติกรรมในเด็ก ID ถึงแตกต่างกัน ขอเฉลยว่า เพราะมันเกี่ยวกับอายุ ยิ่งอายุเยอะ ปัญหาพฤติกรรมยิ่งรุนแรงและแก้ไขยาก และเกี่ยวกับระดับ IQ ยิ่ง IQ ต่ำมากเท่าไหร่ ปัญหาพฤติกรรมก็อาจรุนแรงและแก้ไขได้ยากมากขึ้นตามไปด้วย แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเด็ก ID ทุกคนมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ช้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ที่จะทำให้พฤติกรรมของเด็ก ID เปลี่ยนแปลง ให้พึงระลึกไว้เลยว่า การจะจัดการกับปัญหาพฤติกรรมเด็ก ID ได้นั้น ต้องทำควบคู่ไปกับการควบคุมอารมณ์ของเราไปพร้อมกันด้วย ก่อนอื่นเลยให้นึกเอาไว้เสมอว่า คงไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆ ที่เด็ก ID มีปัญหาพฤติกรรมที่เราเห็นอยู่ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าที่ผ่านมานั้นเด็ก ID เคยได้รับอะไรบ้าง จากการทำพฤติกรรมปัญหา แล้วคนรอบข้างจัดการปัญหาพฤติกรรมนั้นไว้อย่างไรกันบ้าง แล้วทำไมปัญหาพฤติกรรมนั้นถึงยังคงมีอยู่ไม่จบไม่สิ้น บทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีลดปัญหาพฤติกรรมของเด็ก ID กันโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วพฤติกรรมไหนบ้างล่ะ ที่จะเอามาปรับลดพฤติกรรมลงได้บ้าง หลายคนอาจบอกว่าอยากปรับลดพฤติกรรมก้าวร้าว งั้นเรามาดูคำว่าพฤติกรรมก้าวร้าวกันก่อน เชื่อไหมคะว่า ถ้าเอาคำว่าพฤติกรรมก้าวร้าวไปถามคน10คน ก็จะได้ความหมายของคำว่าพฤติกรรมก้าวร้าว10แบบ เช่น ตีคนอื่น ขว้างของ ทุบโต๊ะ ตะโกนเสียงดัง เพราะฉะนั้นคำว่าก้าวร้าวไม่นับเป็นพฤติกรรมค่ะ อ้าว แล้วพฤติกรรมคืออะไรกันแน่ งั้นให้พิจารณาว่า อะไรคือพฤติกรรมตามนี้นะคะ 1. พฤติกรรมต้องนับได้ ไม่ว่าใครก็นับได้ตรงกัน เช่น วางของ 10 ครั้งใน 1 ชั่วโมง หรือหยิกคนอื่น 25 ครั้งใน 1 สัปดาห์ 2. พฤติกรรมต้องไม่เป็นคำสรุป เช่น ก้าวร้าว ขี้เกียจ เกเร ฉลาด หรือโง่ เพราะอย่างที่บอกไปว่าคำเหล่านี้มันสรุปรวมเอาไว้หลายๆพฤติกรรมไว้ด้วยกัน ซึ่งนิยามของแต่ละคนก็ไม่ตรงกัน แล้วถ้านับจำนวนครั้ง แต่ละคนก็จะนับไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ กุญแจสำคัญที่จะปรับพฤติกรรมเด็กไอดีให้สำเร็จได้นั้น ก็คือความสม่ำเสมอของเราในการจัดการ อย่าเพิ่งรีบท้อ หากจัดการไป 5 ครั้ง 10 ครั้ง แล้วยังไม่ได้ผล ให้ท่องไว้เลยว่าเด็กไอดีเรียนรู้ช้า เพราะฉะนั้นกว่าเด็กไอดีจะเรียนรู้หรือจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ต้องใช้เวลาอาจจะ 50 ครั้ง 100 ครั้ง ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ยืนยันได้เลยค่ะว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่ความเร็วช้าก็ว่ากันไปตามอายุและ IQ ของเด็ก ID แต่ละคน เอาละค่ะ หากจะลดพฤติกรรมปัญหาของเด็ก ID เรามีทั้งหมด 4 ขั้นตอนง่ายๆ ตามนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เราต้องเลือกพฤติกรรมที่เป็นปัญหาก่อนเลย ส่วนขั้นที่ 2 เราต้องเอาพฤติกรรมนั้นมาวิเคราะห์ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของพฤติกรรม รู้ไหมคะ พฤติกรรมมีวงจรการเกิด 3 ปัจจัยหลักที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่ ปัจจัยแรกคือสิ่งกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรม โดยมี 4 ประเภท คือ ทำเพราะอยากได้ของ ทำเพราะอยากได้ความสนใจ ทำเพราะไม่อยากทำตามคำสั่ง ทำเพราะแค่กระตุ้นตนเองเพื่อความเพลิดเพลิน ปัจจัยที่ 2 คือพฤติกรรม ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่าต้องนับได้ และปัจจัยที่ 3 คือเด็ก ID ได้อะไรหลังจากเกิดพฤติกรรม ไม่ว่าจะได้ในทางบวกหรือทางลบ หวนย้อนกลับไปที่พฤติกรรมว่าจะเกิดซ้ำ เกิดมากขึ้น หรือเกิดน้อยลง ปัจจัยนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดพฤติกรรมปัญหาลดน้อยลงได้ค่ะ ขอยกกรณีตัวอย่างการวิเคราะห์พฤติกรรมที่พบได้บ่อย น้องซีไปเดินเล่นในห้างกับแม่ แล้วเห็นรถบังคับ เลยบอกว่า แม่ซื้อรถบังคับให้หน่อย แม่บอกว่า ไม่ได้ ไม่ซื้อ เอาไว้คราวหน้า น้องซีรบเร้า บอกว่าอยากได้ ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อย แม่ยืนยันว่า ไม่ได้ ไม่ซื้อให้ เอาไว้ครั้งหน้า น้องซีร้องไห้ แล้วบอกว่าจะเอารถบังคับ แม่บอก หยุดร้องนะ เงียบเลย กลับบ้าน น้องซีร้องไห้เสียงดังขึ้น แม่บอกว่า เงียบ ไม่อายเขาหรือไง หยุดร้องนะ น้องซีลงไปนั่งร้องไห้เสียงดังที่พื้น แม่ดึงให้ลุกและบอกว่า เงียบเลย กลับบ้านเดี๋ยวนี้ หยุดร้อง อายเขา น้องซีกรีดร้องเสียงดังขึ้นอีก แม่บ่นด้วยเสียงดังว่า โอ๊ย อะไรนักหนา เงียบเดี๋ยวนี้นะ น้องซีลงไปร้องและดิ้นที่พื้น แม่จึงบอกว่า เอาเอา จะเอาอะไร เร็วเลย แล้วเงียบด้วย แม่ยอมซื้อรถบังคับให้น้องซีตามที่อยากได้ น้องซีหยุดร้อง และยิ้มดีใจ
กรณีนี้
สิ่งกระตุ้นคือ น้องซีอยากได้ของ ซึ่งก็คือรถบังคับ พฤติกรรมก็คือ น้องซีพูดขอ รบเร้าด้วยเสียงดัง ร้องไห้ และลงไปนอนดิ้นที่พื้น ได้อะไรหลังเกิดพฤติกรรม คือ แม่ให้ความสนใจด้วยการพูดตอบ พูดบ่น ดึงให้ลุก สุดท้ายแม่ยอมซื้อรถบังคับให้ในที่สุด พอเราวิเคราะห์พฤติกรรมแล้ว จะเห็นได้ชัดเจนว่าที่มาของพฤติกรรมปัญหาของน้องซีคืออยากได้ของ แล้วน้องซีรบเร้ามากๆ ตื้อเข้าไว้ หรือลงไปนอนดิ้นที่พื้น ซึ่งค่อยๆไล่ระดับความรุนแรงของพฤติกรรมให้มากขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายแม่ยอมให้ในสิ่งที่น้องอยากได้ ทีนี้เดาได้เลยใช่ไหมคะว่า ถ้าครั้งหน้าน้องซีอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ หรืออยากได้อย่างอื่นอีก น้องซีจะใช้วิธีการไหน หลังจากที่เราวิเคราะห์และเข้าใจวงจรพฤติกรรมปัญหาแล้ว เราขยับมาที่ขั้นตอนที่ 3 คือตั้งเป้าหมายในการลดพฤติกรรม กรณีของน้องซี เราจะลดพฤติกรรม พูดขอ รบเร้าด้วยเสียงดัง ร้องไห้ การลงไปนอนดิ้นที่พื้น เรารู้อยู่แล้วจากการวิเคราะห์ว่าน้องซีทำพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะอยากได้สิ่งของ งั้นเรามาต่อกันที่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การเลือกเทคนิคในการปรับลดพฤติกรรม กรณีของน้องซี เราใช้เทคนิคที่เรียกว่า การหยุดรางวัลที่ควรได้รับ หรือเรียกอีกอย่างว่าการหยุดยั้ง เทคนิคนี้เป็นวิธีเปลี่ยนพฤติกรรมที่น้องซีทำแล้วเคยได้ของเล่นมาก่อน โดยเราจะไม่ตอบสนองแบบเดิมๆ ทบทวนการวิเคราะห์อีกครั้งนะคะ ในกรณีของน้องซี สิ่งกระตุ้นคือน้องซีอยากได้ของเล่น พฤติกรรมที่น้องซีทำคือร้องไห้ นอนดิ้น สิ่งที่น้องซีได้หลังจากทำพฤติกรรมคือ แม่ใจอ่อนซื้อของเล่นให้ ของเล่นคือตัวกระตุ้นให้น้องซีอยากได้ ทำให้พฤติกรรมรบเร้าอยากให้ซื้อให้ การร้องไห้ นอนดิ้น คือพฤติกรรมที่น้องซีแสดงออก เพราะแม่ไม่ยอมซื้อของเล่นให้ แม่ซื้อของเล่นให้ คือแง่บวกที่เด็กเรียนรู้ว่าการร้องไห้ การนอนดิ้น จะทำให้แม่ใจอ่อนยอมซื้อให้ เทคนิคการหยุดยั้ง คือแม่เปลี่ยนจากใจอ่อนยอมซื้อให้ เป็นไม่ยอมซื้อให้ ไม่ว่าเด็กจะทำพฤติกรรมรบเร้า ร้อง หรือดิ้น น่าจะเดากันได้แล้วนะคะ ถ้าแม่เปลี่ยนวิธีการตอบสนอง จากที่เคยใจอ่อนยอมซื้อให้ในที่สุด เป็นมาเฉย ไม่สนใจ ไม่คุย และใจแข็งไม่ยอมซื้อของเล่นให้ น้องซีจะทำพฤติกรรมปัญหาที่เคยทำนานขึ้น เสียงดังขึ้น แต่หากแม่ยืนยันวิธีการนี้ไปเรื่อยๆ 5 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้ง 30 ครั้ง หรือทุกๆ ครั้ง แม่จะค่อยๆเห็นว่าน้องซีจะค่อยๆลดพฤติกรรมปัญหาเหล่านั้นลงเรื่อยๆ เพราะถึงทำต่อไปยังไง แม่ก็ไม่ยอมซื้อของเล่นให้ยังไงล่ะคะ จริงๆแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือแม่ต้องใจแข็งมากๆ เพราะในช่วงแรกวิธีนี้อาจเหมือนว่าจะไม่ได้ผล ถ้าดูจากระดับความรุนแรงของพฤติกรรมที่น้องซีทำมากขึ้น แต่เชื่อเถอะค่ะ ความสม่ำเสมอของแม่จะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของน้องซีได้ในที่สุด เอาละค่ะ ถ้าแม่ทำเทคนิคการหยุดยั้งจนถึงจุดที่น้องซีรบเร้าให้ซื้อสิ่งของได้ลดน้อยลงแล้ว คราวนี้เป็นเวลาทองในการสอนให้น้องซีรู้ว่าต้องทำพฤติกรรมแบบไหนถึงจะได้สิ่งของที่ตนอยากได้ เป็นคราวที่ต้องใช้เทคนิคการให้แรงเสริมทางบวกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าวงจรการเกิดพฤติกรรมดีเป็นแบบนี้นะคะ หากเด็กทำพฤติกรรมดี ทำแล้วได้รางวัล เด็กจะทำพฤติกรรมดีเพิ่มขึ้น ณ วันที่น้องซีไม่ร้องไห้ หรือไม่นอนดิ้นเวลาอยากได้ของแล้ว น้องซีอาจเดินผ่านแล้วมองเฉยๆ หรือหยุดยืนดูนานกว่าปกติ ให้แม่ให้รางวัลน้องซี ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ค่ะ พูดบอกว่า เก่งมากลูก แม่รู้ว่าหนูอยากได้ แต่หนูไม่ขอให้แม่ซื้อ แม่ชอบมาก ที่หนูแค่มองและชื่นชมมันก็พอ แต่ไม่อยากได้มาเป็นของตนเอง ให้สิ่งของที่น้องซีชอบ เช่น พาไปกินไอติม หรือขนม โดยพูดบอกว่า วันนี้หนูไม่ขอซื้อของเล่น เราก็มีเงินพอไปหาอะไรอร่อยๆกิน งั้นเราไปกินไอติมกันดีไหมลูก ได้ทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น ได้ไปเล่นในบ้านบอล โดยพูดบอกว่า วันนี้หนูไม่ขอซื้อของเล่น งั้นแม่ให้หนูไปเล่นบ้านบอลได้1 ชั่วโมง ดีไหมคะ จากตัวอย่างพฤติกรรมปัญหาของน้องซี เดาได้ใช่ไหมคะว่า น้องซีน่าจะอายุยังไม่เยอะ เพราะยังอยากได้ของเล่น และ IQ น่าจะไม่ต่ำมาก เพราะยังพูดคุยต่อรองกับแม่ได้ ซึ่งในกรณีของน้องซีเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ เพื่อให้เข้าใจกระบวนการลดพฤติกรรมปัญหา ที่เราต้องเริ่มจากการเลือกพฤติกรรมปัญหา และวิเคราะห์หาที่มาที่ไป และสิ่งที่เราเคยทำ และเด็ก ID เคยได้หลังจากทำพฤติกรรม เพื่อตั้งเป้าหมายว่าจะลดพฤติกรรมอะไรบ้าง กรณีน้องซีเหมือนจะมีหลายพฤติกรรม แต่พฤติกรรมเหล่านั้นล้วนเกิดจากตัวกระตุ้นเดียว คืออยากได้ของ เพราะฉะนั้นจะลดไปพร้อมๆกัน และสุดท้ายคือเลือกเทคนิคที่ใช้ อันที่จริงปัญหาพฤติกรรมของเด็ก ID ยังมีอีกมากมาย ที่ต้องใช้เวลาอีกมากที่จะเรียนรู้เทคนิคต่างๆที่จะใช้ โดยระยะเวลาเท่านี้ขอสรุปหัวใจสำคัญว่าการลดพฤติกรรมปัญหาเด็ก ID ให้วิเคราะห์ให้ออกว่าพฤติกรรมเหล่านั้นมีที่มามาจากอะไร แล้วเราเคยตอบสนองอย่างไรกับเด็ก ID ไว้บ้าง ลองค่อยๆเปลี่ยนวิธีการเดิมๆที่เคยทำแล้วทำให้พฤติกรรมเหล่านั้นยังคงอยู่ มาเป็นวิธีการใหม่ แต่เปลี่ยนวิธีแล้วทำให้สม่ำเสมอ เพื่อทิ้งระยะเวลาให้เด็ก ID ได้เรียนรู้ และอย่าลืมให้รางวัลเมื่อใดก็ตามที่เด็ก ID ทำพฤติกรรมที่ดีนะคะ เพราะการที่ได้รางวัลเมื่อทำดี ย่อมอยากทำมากขึ้น หลายครั้งหากเราให้ความสนใจกับพฤติกรรมที่ดีมากเข้าไว้ พฤติกรรมปัญหาก็ลดลงไปเองได้เฉยเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือ พฤติกรรมที่ดีจะคงอยู่ได้นานกว่า หากใช้วิธีการทางบวก จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ลงโทษ ดุด่า หรือตีเด็กไอดีเลย ซึ่งการลงโทษไม่ว่าจะทางวาจาหรือทางกาย จะเป็นการสร้างปัญหาทางอารมณ์ให้กับเด็กไอดีได้ค่ะ หรือกระทั่งสร้างอารมณ์ทางลบของคุณแม่เองด้วยนะคะ ให้ระลึกไว้ว่าเราอยากให้เด็กไอดีมีอารมณ์ดี เราเองก็ต้องมีอารมณ์ดี หรือสงบไว้ก่อน ไม่ว่าเด็กไอดีจะมีปัญหาพฤติกรรมที่ท้าทายมากแค่ไหน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลดพฤติกรรมปัญหาของเด็กไอดีนะคะ ขอบคุณค่ะ